พื้นที่ไหนมะนาวราคาแพงกันบ้างคะ ช่วงนี้มะนาวราคาแพงมากๆเลยนะคะ บ้านแค่เลเนี่ยสามลูกยี่สิบนะคะเพื่อนๆคะแล้วไม่ใช่ว่ามะนาวน้ำดีนะคะ ข้างในเนี่ยแห้งเลยค่ะ แต่ว่าก็จำใจต้องซื้อเนาะเพราะว่ามันหายากนะคะ เพื่อนๆบางคนบอกมาว่าบางพื้นที่เนี่ยลูกละสิบบาทสิบห้าบาทเข้าไปแล้วค่ะหูซึ่งราคาสูงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมะนาวแพงแบบนี้มีผลกระทบแน่นอนค่ะ คนที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็คือพวกแม่ค้าพ่อค้าที่ขายยำขายส้มตำหรือว่าขายอาหารที่ต้องใช้มะนาวเป็นเมนูในการปรุงอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะรับรองว่าขาดทุนแน่นอนค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้แค่เลมีตัวช่วยนะคะในการทดแทนมะนาวสดนะคะตัวช่วยของแค่เลก็คือผงคนอร์ผงนั่นเองค่ะผงคนอร์อันนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะตามเซเว่นตามโลตัสทั่วๆไปเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าที่แค่เลเอามาให้ดูเนี่ยแค่เลไม่ได้ค่ารีวิวแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะแต่ที่เอามาให้ได้ดูก็เพราะว่าแค่เลอยากให้เพื่อนๆนะคะที่ว่าบ้านมะนาวแพงได้ประหยัดต้นทุนนะคะอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าเนาะค่ะผงมะนาวอันเนี้ยทั้งหมดหกสิบเจ็ดกรัมนะคะเขาบอกว่าทำมาจากมะนาวแท้เลยค่ะทั้งหมดยี่สิบสามลูกนะคะแค่เลใช้ทุกปีนะคะในช่วงหน้าร้อนเพราะว่ามะนาวมันจะแพงเนาะรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยใกล้เคียงกับมะนาวแท้มะนาวที่เราบีบออกจากลูกมากๆเลยค่ะเคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วก็ไม่ค่อยดีเนาะค่ะเดี๋ยวแค่เลจะมาผสมให้ดูเราจะใช้น้ำสะอาดนะคะทั้งหมดสองร้อยมิลลิลิตรค่ะน้ำเป็นน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเปล่าที่เราต้มสุกแล้วนะคะจากนั้นค่ะก็ใส่ผงมะนาวลงไปทั้งซองเลยทั้งหมดหกสิบเจ็ดกรัมนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะน้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตรน้ำผงมะนาวหกสิบเจ็ดกรัมจะรวมเป็นทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนที่ข้างซองเขาเขียนไว้เลยนะคะจากนั้นก็คนผสมก่อนค่ะคนนานๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตะกอนที่ก้นเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆสามารถลองชิมได้เลยนะคะกลิ่นและรสชาติเนี่ยใกล้เคียงกับมะนาวสดมากๆเลยค่ะบางครั้งเนี่ยแค่เลก็ซื้อมาใช้นะคะใส่ตู้เย็นไว้ใช้มันช่วยประหยัดต้นทุนได้มากเลยค่ะในการที่มะนาวแพงเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะลองเอามะนาวตัวนี้ไปใช้กันดูนะคะค่ะวิธีใช้นะคะแค่เลก็จะเทใส่โหลไว้แบบนี้ค่ะเวลาใช้ก็เอาออกมาใช้หรือว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ใส่โหลไว้แบบนี้นะคะเวลาใช้ก็ตักออกมาใช้นะคะถ้าหากว่าใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้นานจนหมดนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะสามารถลดต้นทุนได้เยอะในช่วงนี้เลยค่ะค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ